พี่โป้งชน Civic นะครับ โอ้โห รถเขาราคาเป็นล้านมั้งน่านะครับ คลิปนี้นะครับ พี่โป้งขับรถนะครับ ตามเลนพี่โป้งมาดีๆนะฮะ Civic พี่เขานะครับมาจากทางด้านซ้ายนะครับ มาจากทางด้านซ้าย แล้วก็คล้ายๆว่าเลนพี่เขามันจะหมด หรืออาจจะมีรถจากข้างหน้าก็ไม่แน่ใจนะ พี่เขาก็เลยเปลี่ยนเลนเลยนะครับ เปลี่ยนเลนเข้า ตัดหน้าพี่โป้ง แล้วพี่โป้งก็อยู่กับเลนเราเฉยๆนะก็ชนเข้าไปเขาลงมาเขาก็ประมาณแบบโวยวายเฮ้ยพี่ไม่เห็นผมเหรออะไรเถียงกันไปเถียงกันมาด้วย คือ feel ของพี่โป้งก็โมโหนะก็โทรมาถามนะเฮ้ยพี่เคสแบบนี้ผมไม่ได้ผิดนะผมก็วิ่งของผมมาดีๆอ่ะผมก็ถามเหตุการณ์นะมันเป็นยังไงส่งรูปมาให้ดูหน่อยผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นถ้าไม่ผิดเราก็เถียงครับเราไม่จำเป็นว่ารถใหญ่แล้วเราเป็นคนชนเนี่ยจะผิดเสมอไปนะทุกอย่างมีเหตุมีผลนะเราก็เถียงเข้าไปเราไม่ผิดเราก็เถียงนะครับก็เลยดูจากเลนผมก็เลยบอกว่าเลนที่พี่โป้งวิ่งมานะมันเป็นเลนซ้ายเลนตรงปกตินะครับรถเก๋งเนี่ยเขาออกมาจากด้านซ้ายนะแล้วจังหวะเหมือนมีรถจอดข้างหน้านะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเลนกระทันหันจังหวะตอนนั้นนะมันเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนไกลๆมันไม่เป็นไรนะอันนี้ลักษณะคล้ายๆตัดหน้าระยะกระชั้นชิดนะครับพี่โป้งแทบจะไม่ได้เบรกเลยนะก็ชนกันตามที่เห็นสำหรับคลิปนี้ไปรับชม ตอนที่เอาไปซ่อมแล้วก็ชมคันหล่อๆโฉมใหม่กับเจ้า Civic ต้องซ่อมให้เจ้า36นะคลิปนี้
ของจริงของแท้มึงต้องโดนสุดไปด้วยแน่ กูทีแน่มึงต้องโดนตีมาของแท้มึงก็ดูของแท้ของจริงมึงดู ของจริงไม่เอามึงดูทั่วกูทีมามึงจะมารั่วคนตะโกโดนกระแทกเอาทีมามึงดึงมากระแทกกระแทกตาแล้วกูทีมกระแทกกระแทกหน้ามึงจะโยก
สวัสดีครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆชาวรถบรรทุกนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะก็จอดกันมี เจ้าภูไปวิ่งงานฟุกวันนี้ได้งานวันอาทิตย์ตู้หนึ่งนะครับเจ้าภู ไปนะอันนี้จะเป็นรถเสีย ตุมตามที่มาจอดด้วยกันนะครับ 1 2ขาดเจ้าภูนี่วันนี้พามาดูรถเสี่ยโป้งขับอยู่หรือดูแลอยู่นะครับคันนี้เห็นไหมหน้าตามันเปลี่ยนไปเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือ เสี่ยโป้งเนี่ยไปชน Civic นะครับไปชน Civic แต่ Civic ซ่อมให้เสี่ยโป้งเดี๋ยวนี้เราต้องมาอธิบายกันให้ละเอียดและให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับคนที่เพิ่งหัดขับรถใหม่เข้าใจอย่างละเอียดเลยวันนี้เดี๋ยวยังไงทำไมชน Civic แล้ว Civic ซ่อมให้นะครับเดี๋ยวไปดูภาพกัน ก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้นะเดี๋ยวพาดูก่อนอื่นที่ชน แตกไปก็จะมีชิ้นส่วนอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มีเปลี่ยน ตรงนี้ นะ ซึ่งลักษณะของการชนก็คือ รถ Civic มา วิ่ง มาจากเลนซ้ายที่มันหมดนะครับแล้วก็ออกมาขวางอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่โป้งเป็นจุดบอดด้วยนะครับแล้วก็ จังหวะไม่ทันเห็นก็ชนนะครับ ก็เลยได้ชิ้นนี้ มาใหม่นะครับชิ้นนี้เห็นไหมมันมีไฟ <laughs> ไฟยังรวม นี่ชิ้นนี้มาใหม่เพราะว่ามันร้าวนะครับมันร้าวนะแต่ว่านี้เราแผลเก่าเนาะเราก็บอกเขาแผลเก่าชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ใหม่นะครับแล้วก็ ข้อบันไดเนี่ยมันแตกเขาก็เปลี่ยนให้ทั้งคู่นะครับแล้วก็มี รู้สึกว่าตัวนี้ด้วยตัวนี้ใหม่ด้วยตัวนี้ก็แตกนะครับก็เปลี่ยนใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็สเกิร์ตแน่นอนสเกิร์ตแตกนะครับ แล้วก็กันชนเป็นรอยบวกกับอะไรนะกระทะ เป็นรอยฝาครอบน็อตนะครับแตก ตัวนี้นี่ร้านก็พ่นกระทะใหม่ สีไงสีบอลของอู่ มันสวยเนาะมันต่างจากสีกระป๋องแล้วนะเขาพ่นได้สวยมากเลยนะ เงาวิ่งเลย เฮ้ยยอมใจยอมตัวนี้ ผมก็เพิ่งมานั่งดูเวลาเราพ่นเองมันไม่ได้อย่างนี้นะ นี่ได้พ่นสีกระทะใหม่นะครับตอนแรกผมบอกเขาว่า ไม่ต้องทำก็ได้สีกระทะเดี๋ยวผมทำเองเขาบอกว่าไม่ได้เขาต้องตั้งเบิก ประกันนะครับก็คือได้สีกระทะใหม่ ชิ้นนี้ใหม่2ชิ้น อันนี้ใหม่3อันนี้4 5ประมาณ5ชิ้นกับสเกิร์ตนะครับส่วนตัวสเกิร์ตเนี่ย มันติดกับกันชนแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นรอยนิดหน่อยก็ เขาถอดไปทำเลยนะครับแล้วก็จากเดิมผมเคยเจาะรูตรงเนี้ย ยึด กระบังยึดเสาธงก็เลยให้เขาโป๊ปิดให้นะครับก็ทำสีจบก็จะได้ชิ้นมาแล้วก็ตัวสเกิร์ตพี่โป้งเขาอยากได้แบบนี้นะครับเลือกได้แต่ว่าขนาดเท่าเดิม12 นิ้ว เท่าเดิมนะครับแล้วก็เป็น โฉมแบบนี้แล้วก็พี่โป้งบอกว่าไม่ต้อง ได้สีแล้วนะครับขอเขามีโลโก้ Isuzu พี่โป้งบอกว่าไม่ได้สีแล้วนะนี่ตัวที่ได้มาใหม่นี่ก็คือคู่นี้เลย นะได้มาคู่หนึ่งสเกิร์ตแกสั่งเขาว่ายังไงก็ให้มีรูช่องลมตรงนี้นะแกว่ามันสวย ก็จะประมาณนี้ นี่ชน Civic นะครับ ชน Civic แต่ได้ ทำ สีสเกิร์ต สีกันชนเปลี่ยนสเกิร์ตล้อกระทะใหม่นะประมาณนี้ อ่ะคันนี้ก็คือเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าทำอะไรไปเพิ่มบ้างนะคันนี้ก็คือพี่โป้งเขาซื้อ ครอบทะเบียนมาน่าจะ1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีชายล่างตัวนี้ ที่ผมเปลี่ยนไว้แค่ชิ้นนี้พี่โป้งก็ซื้อชิ้นนี้มาเปลี่ยนใหม่ แก้มนี้ผมซื้อให้ตอนที่ แกจะขับตอนที่แกมาขับแรกๆแล้วนะครับแก้มตัวนี้ นะเงาวิ่ง แล้วก็แกเปลี่ยนขากระจกใหม่ ใส่แบบวงสามบานนะครับ แล้วก็มีติดตัวนี้ แล้วก็มีติดสปอตไลท์ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับใช้ในยามฉุกเฉินเวลาไปที่ มืดๆหรือฝนตกมันจะต้องเปิดช่วยมันมองไม่ค่อยเห็นไฟอีซูรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็มีเห็นเปลี่ยนสปอตไลท์ตัวนี้ใหม่มั้งพี่โป้งเห็นลงบินเบิก นะไม่ได้แจ้งผมด้วยนะแต่ว่า เขาซื้อมาเปลี่ยนมันเป็นรถเนาะของในรถก็ จัดไปนะครับ ก็วันนี้ลากหางสองเผายัง ไม่ได้อะไรเยอะนะครับคันนี้ก็อายุมากแล้วนะ10 กว่าปีแล้วเพื่อนๆก็ รักษากันไปนะประมาณนี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจน้ำยาขัดยางตาเทวดาที่เห็นบอกว่าให้พี่โป้งทำไม รถมันเงาจังยางมันเงาจังอะไรเงี้ยเนี่ย ยางเงาเนี่ย เห็นไหม ขนาดรถเปื้อนไม่ได้ ล้าง นะวิ่งงานไปแล้วแหละก็น้ำยาขัดยางตาเทวดาเราก็เงานานเงาทน กันน้ำกันฝุ่นกันแดด เงาวิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็มีแกขัด ถังลมตลอดนะแกวิธีขัดถังลมของแกก็จะเป็นการถอดตัวนี้แล้วก็ใช้ ลูกหมูหรือสว่านขัดตัวนี้ก็ ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับก็จะเป็น ของสมนาคุณจากพี่ชายนะครับที่แกทำขายอยู่แล้วนะครับ อ้าวหักบอก โอ้มันหักเลยเนี่ย นะ <coughs> แล้วก็น้ำ แบตก็จะเป็นแบตมากับรถเลยจริงๆแล้วแบตสีแดงนี่มากับรถนะ แล้วก็วันนั้น ไอตัวคาดมันเป็นเหล็กเนาะแล้วมันหลุด มันจะมีที่คาดเหล็กเป็นหลุดก็ มา spark ช็อตระเบิดแบตนะครับดับกลางอากาศเลย เราก็เลยเปลี่ยนแบตลูกหนึ่งครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนลูกหนึ่ง จริงแบตควรเปลี่ยนเป็นคู่นะแต่มันจำเป็น ก็ต้องเปลี่ยนลูกหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น ซื้อมาติด ใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ติด ตัวนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทอันนี้ก็จะเป็นใบไม้กระจกนะเสาธงไม่รู้พี่โป้งเขาจะใส่ หรือเปล่านะถอดเก็บไว้อยู่ของแกสนิมขึ้นนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยใครที่เพิ่งมารับชมคลิปใหม่ก็จะได้ความรู้ยังไงก็ต้อง ขอบพระคุณไม่ได้ความรู้ยังไงต้องกราบขออภัยแล้วก็คลิปนี้ก็มาดูดีเราสามารถ โต้เถียงได้นะครับสำหรับถ้าเราไม่ผิดกันจริงๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ